ค่ะสวัสดีค่ะยายนอยด์ โลกแตกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ มาในมาดใหม่เด้อค่ะมื้อนี้สิพาเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเรื่องการทำอาหารของยายนอยด์เนาะค่ะเนาะมื้อนี้แปลกใจเนาะค่ะเนาะว่ายายนอยด์สิเฮ็ดอิหยังให้เบิ่งเนาะก็คือนี่ล่ะค่ะยำลาวเนาะค่ะเนาะก็ไปเบิ่งขั้นตอนของยายนอยด์เนาะค่ะเนาะว่าเฮ็ดแล้วพอสิไปเฮ็ดตามยายนอยด์บ่ เชิญเข้าครัวยายนอยด์เลยเนาะค่ะเนาะ เอาเข้ามาในครัวยายนอยด์แล้วเนาะค่ะเนาะก็มาเบิ่งขั้นตอนของยายนอยด์เนาะค่ะเนาะว่ายายนอยด์เรายำลาวเรายำแบบใดเนาะ เป็นตาไปได้เฮ็ดนำบ่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวบัดนี้ยายนอยด์สิเฮ็ดขั้นตอนให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ายำแบบใด ขออนุญาตใส่ถุงมือแป๊บนึงเนาะค่ะเนาะ ขั้นแรกอะ ยายนอยด์เนี่ยสิเอาวุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะไปลวก ลวกแล้วยายนอยด์ก็จะมา ล้างน้ำเย็นอีกเทื่อนึงค่ะเพราะว่าคันบ่ล้างน้ำเย็นมันจะจับกันเป็นก้อนเนาะค่ะเนาะจะเป็นก้อนเราต้องล้างน้ำเย็นก่อนค่ะ ทีนี้ขั้นตอนมันก็คือใส่กระเทียมเจียวลงไปค่ะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปเนาะค่ะเนาะแล้วก็ คลุกๆกระเทียมเจียวกับวุ้นเส้นนะคะให้ทั่วๆเนาะค่ะเนาะบ่ให้เขาติดกันค่ะให้เขาเป็นเส้นไผเส้นมันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ มื้อนี้ยายนอยด์บ่ทันได้เว้าเรื่องเครื่องเนาะค่ะเนาะเครื่องเนาะค่ะเนาะ มีหอมแดงซอยค่ะแล้วก็มีหมู นี่แหละค่ะหมูสับเนาะค่ะเนาะลวนให้มันสุกเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีถั่วซีกค่ะถั่วซีก ส่วนมากเขาจะเอาถั่วซีกสำเร็จรูปหรือจังใดก็ได้ค่ะแต่ว่ายายนอยด์สิทอดก่อนค่ะทอดแล้วจังมายี่เอาถั่วเนาะค่ะเนาะมันจังหอมค่ะ แล้วก็มีพริกนะคะพริกสดหั่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็ มีอันนี้ที่จริงมันต้องใส่เป็นกุ้งเนาะค่ะเนาะกุ้งทอดกรอบเนาะค่ะเนาะแต่ว่า ยายนอยด์หาซื้อบ่ได้ค่ะยายนอยด์ก็เลยเอาปลาทอดกรอบมาแทนเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีผงชูรสค่ะมีน้ำตาลค่ะแล้วก็มีพริกป่นค่ะ มีบักนาวเนาะค่ะเนาะบักนาวแล้วก็มี หอม ผักชีแล้วก็ต้นหอมค่ะแล้วก็ผักชีฝรั่งผักชีไทยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าหัวใจเขาก็คืออยู่สะระแหน่เด้อค่ะเนาะสะระแหน่นี่สิเฮ็ดให้เขาหอมขึ้นมากกว่าเก่าค่ะแล้วก็มีน้ำปลาค่ะ ที่นี่ก็ยายนอยด์ก็สิเริ่มเฮ็ดขั้นตอน ขั้นแรกให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะเอาหมูนี่ค่ะลงก่อนเลยค่ะ หมูเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ หอมแดงตามไปเลยค่ะ แล้วก็พริกสดตามไปเลยค่ะพริกสดหั่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีนี่เนาะค่ะเนาะมีน้ำตาล แต่ว่าผู้ว่ามักก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะผงชูรสแต่ว่ายายน้อยเป็นคนมักกินผงชูรสค่ะ ยายน้อยต้องใส่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตามไปด้วยพริกป่นค่ะ ถ้าผู้มักเผ็ดก็ใส่ละลายค่ะมันสิได้รสชาติแซ่บกว่าเก่าค่ะ รสจัดจ้าน แล้วยายน้อยจะลงน้ำปลาเลยค่ะ นี่ค่ะ มีบักนาวเนาะค่ะเนาะ บีบบักนาวลงไปค่ะให้มันออกเปรี้ยวนิดๆ โอ้ยรู้สึกเมล็ดมันจะลงไปเนาะค่ะเนาะเอาออกก่อน แล้วก็คลุกเข้ากันเนาะค่ะเนาะยายน้อยสิบ่ได้ใส่ทัพพีทำหยังเนี่ยค่ะใส่มือใส่ถุงมือใส่มือลงเลยค่ะมันจังทั่วกันดี เฮ็ดยำลาวนี่ใส่กระเทียมเจียวแล้วมันจะเฮ็ดซอยให้หอมค่ะ เฮ็ดให้ ยำหอมขึ้นกว่าเก่า คลุกๆให้มันเข้าๆกันเนาะค่ะเนาะ ก็ซิมรสเบิ่งค่ะว่ามันพอดีหรือยัง รู้สึกว่ายังจืดหลายอยู่ค่ะ ซิมเบิ่งค่ะว่าน้ำปลามันได้หรือไป เปรี้ยวได้แล้วค่ะ ได้ทุกรสแล้ว ทีนี้เราก็ เอาปลากรอบลงไปค่ะ คลุกๆจักหน่อย เดี๋ยวเราเอาไว้โรยอีกเทื่อนึงก็ได้ค่ะนี่ เนาะค่ะเนาะ แล้วก็หอมจักหน่อยแล้วก็ไว้โรยหน้าอีก จัดใส่จาน เส้นนี้ยายน้อยก็ตัดอยู่เด้อค่ะ แต่ว่ายายน้อยบ่ตัดให้มันอันนั้นปานใด ยายน้อยจะตัดให้มันอัน เอาใส่ปลากรอบโรยอีกค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงโรยนะคะเนาะ ใส่หอมโรยหน้าค่ะ เป็นจังไดค่ะพี่น้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
หน้าตาของยำลาวยายน้อยเนาะค่ะเนาะ
มันยอดมาก
พี่น้องผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะก็ลองเอาไปทำเบิ่งเด้อค่ะเด้อตามขั้นตอนที่ยายน้อยบอกน่ะเนาะค่ะเนาะจังใดก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะจังใดก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อกดติดตามให้ยายน้อยนำเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ